สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากนะคะสำหรับท่านไหนที่มีเบอร์โทรศัพท์ 7 ตัวหลังเป็นเลขคู่นี้ค่ะ 33 พลังตัวเลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนบ้าพลัง จอมพลัง ออกแรงเยอะ มีความขยันขันแข็ง ชอบลุย และมีความทรหดอดทนค่ะ ผู้ใช้บางคนในเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลข 33 จะเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรงหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนที่ใช้เลข 33 แล้วมีตัวเลขใจเย็นผสมอยู่ ก็จะสามารถลดทอนความใจร้อนลงได้ค่ะ นอกจากผู้ใช้เลขนี้จะชอบใช้กำลัง ยังมีความคล่องแคล่วว่องไวดีด้วยค่ะ ดังนั้นอาชีพที่เหมาะกับผู้ใช้เลข 33 ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นักกีฬา นักเพาะกาย เพาะกล้าม หรือนักกีฬาที่ต้องใช้แรงเยอะๆ เนื่องจากจะทำให้ขยันซ้อม มีความ active ในการออกกำลังกาย เพื่อจะได้มีผลงานทางด้านกีฬาที่ดีขึ้นตามลำดับจ้า ทราบแบบนี้แล้วอย่าลืมหาเลขมงคลที่เหมาะสมกับตัวเรามาใช้ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์นิติกฤต กิติศรีวรนันท์อาจารย์ผู้คิดค้นและผู้เชี่ยวชาญด้านพลังตัวเลข ที่ให้ข้อมูลในรายการเลขพลิกชีวิตด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ